จริงๆเราไม่มีอะไรเลยค่ะ มันเป็นแค่เรื่องงานเท่านั้นค่ะ อีกอย่างคือคริสซี่ไม่ได้ไปกันสองคนด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะ เราได้คลิปเด็ดมาค่ะ จากแหล่งข่าวนิรนามนะคะ
แต่ก็ดีแหละ หายไปก็จะกลับมาอีกแล้วกัน
ตัวเองอยากไปไหนต่อปะ โอ้นิดนึงนะนิดนึง
ฮ่า ก็ทำแล้วทำไมถึงไม่เห็นอะไรอีกนะโอ้
เป็นอะไรไป นั่งใจลอยเชียว
ไม่มีอะไรหรอกพี่ ก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะ
ปรึกษาพี่ได้นะ
ดีเลย หนูไม่รู้จะทำไงดีอะ คิดไม่ออกอะ พี่จิม ฟังหนูอยู่ปะเนี่ย
เอาแล้ว ครั้งที่สองอะก็ยังไม่เห็นอะไรเพิ่มขึ้นเลยเหรอ
อืม เห็นเหมือนครั้งแรกเลย
อืม แปลกนะ ว่าแต่ เธอลองกินดูหรือยังล่ะ
กินอะไรพี่
ก็เยลลี่ไงไอ้ที่นิ่มๆลื่นๆที่เธอบอกอะ
อ๋อ เยลลี่
ใช่ ลองกัด หรือว่าลองเอาลิ้นแตะๆไม่อย่างนั้นนะก็ลองแช่ไว้ให้มันนานขึ้นดู มันจะต้องมีสักวิธีที่ได้ผลนะ
ไปไหน
ไปร้านเยลลี่ไง ไปลอง
อ๋อ มันต้องเป็นเยลลี่ของตาออบเท่านั้นน่ะ เราตานั่นก็ไม่ค่อยให้หนูเข้าใกล้เท่าไหร่ด้วยอะ
โอ้ยมันจะไปยากอะไร ก็ขี่คอตามประกบเหมือนฉันนี่เลย หรือเธอจะไปขอให้เขาช่วยติวหนังสือให้เธอไหมล่ะ
จริงด้วย ขอบคุณนะพี่ งั้น หนูไปก่อนนะ